เป็นพิธีปล่อยขบวนแห่อัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมของอำเภอนะครับ งานมหกรรมวงแหวนพหุวัฒนธรรมชายแดนใต้ และงานสินแสดงสินค้าศิลปะวัฒนธรรมจังหวัดปัตตาน
ค่ะและพร้อมด้วยการปล่อยขบวนแห่อัตลักษณ์ทางวัฒนธรรม
ี
ซึ่ง หก อำเภอแรกประเภทสวยงามค่ะนำโดยวงเรียนจากโรงเรียนเบญจม
ครับ สุทิศ
ราชูทิศปัตตานี
ปัตตานี
ซึ่งท่านผู้ว่าและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านก็จะได้นั่งชมขบวนแห่อยู่บนเวทีนะคะ
ครับ การปล่อยขบวนแห่อัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมของอำเภอจังหวัดปัตตานีของเราก็